วันนี้นะคะป้าโอ๊ตอยู่ที่เว็บ footfeetforfun.com นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยในหนังสือป้าโอ๊ตก็มีแหละเรื่องนี้ แต่ป้าโอ๊ตใช้สกรีนอัดที่หน้าจอคอมพิวเตอร์สะดวกกว่าที่จะให้อ่านในหนังสือแล้วก็ถ่ายรูปมาแปะไง ก็เลยมาแบบนี้แล้วกันนะคะทุกคน วันนี้เรื่องก็คือ Okay I give up ในภาษาอังกฤษเราก็ฉันยอมแพ้ละ ในภาษาไทยเขาให้ชื่อไว้ว่า นักมายากล มาดูภาพกันก่อนนะคะ เดาเรื่องจากภาพก่อน ก็มีผู้ชายคนนี้ คือถ้าเขาไม่บอกว่าเป็นนักมายากลโป๊ก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นนักมายากลนะโป๊ก็จะคิดว่าเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีเจ้านกหนึ่งตัวอยู่บนเรือยางนะคะ แล้วโป๊เดาว่าที่เขาอยู่บนเรือยางเนี่ย เพราะว่าเขาลี้ภัยมาจากไอเรือด้านหลังที่ล่มนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าเรื่องราวโป๊ก็หัดพูดภาษาไทยไปนะ เป็นอย่างไรนะฮะ A young magician started to work on a cruise ship with his pet parrot. The parrot would always steal his act by saying things like, "He has a card up his sleeve," or "He has a dove in his pocket." <laughs> One day, the ship sank and the magician and the parrot found themselves alone on a lifeboat. For a couple of days, they just sat there looking at each other. Finally, the parrot broke the silence and said, "Okay, I give up. What did you do with the ship?" <laughs> โป๊ไม่ค่อยเข้าใจนะตอนท้ายอ่ะแต่โป๊ขำว่ะ เรื่องที่โป๊อ่านเนี่ยนะโป๊บอกตามที่โป๊เข้าใจก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูภาษาไทยกันว่า เจ้าของเว็บเนี่ยเขาเล่าเป็นภาษาไทยไว้ว่าอย่างไรนะคะก็มีนักมายากลหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเขาเริ่มที่จะ start work on cruise ship เดี๋ยวนะ คือทำงานบนเรือสำราญ แล้วก็มีนกแก้วคู่ใจด้วยหนึ่งตัวนะ แล้วเจ้านกแก้วเนี่ยก็ชอบที่จะพูด แล้วก็ทำท่าทางตามสิ่งที่นักมายากลเนี่ยจะทำแล้วยกตัวอย่างเขายกตัวอย่างว่า มีการ์ดอยู่ใน เดี๋ยวว่า sleeve เรียกว่าอ๋อแขนเสื้อมีการ์ดอยู่ในแขนเสื้อการ์ดก็คือเป็นไพ่อันนี้โบทเดาเอาเพราะนักมายากลเขามักจะใช้ไพ่ในการเล่นกลใช่ป่ะ หรือ มีเดี๋ยวกันนกเลยวะนกเขา มีนกเขาอยู่ในกระเป๋าอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนกับ นกแก้วอ่ะ มันทำซะก่อนมันพูดออกมาซะก่อนว่านักมายากลจะทำอะไรไง แล้ววันหนึ่ง เรือสำราญเนี่ยก็ล่มเว้ยล่มเรือสำราญล่มเว้ยแล้วนักมายากลกับเจ้านกแก้วเนี่ยก็มาพบว่าตัวเองอ่ะ ต้องมาลอยตรงแงงตรงแนงตรงแนงอยู่บนเรือยางช่วยชีวิตโป๊ตบอกเรือยางเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเรือช่วยชีวิตจากเรือร่มจะเป็นเรือยางนะ พอ2 วันผ่านมาเนี่ย เจ้านกแก้วก็เป็นตัวที่เริ่มทำลายความเงียบ มันก็พูดขึ้นว่า ตกลงละฉันยอมแพ้ละ เธอทำอะไร กับเรือเหรอ <laughs> เดี๋ยว พยายามคิดว่าตอนสรุปตอนจบเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะอาจจะประมาณว่า คือไอ้นกเนี่ย มันพูดตามความคิดของนักมายากลหรือว่านกมันพูดของมันเองอะว่าฉันยอมอะฉันทายไม่ถูกแล้วเธอเฉลยมาดีกว่าว่าเธอทำอะไรกับเรืออันนี้คือสิ่งที่โบทคิด <laughs> เหมือนกับเขานั่งเงียบกันไม่พูดอะไรกันมา2 วันไงแล้วสุดท้ายเจ้านกว่าฉันยอมแล้วฉันยอมแล้วหรือมันพูดเลียนแบบสิ่งที่นักมายากลคิดหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ มาเรามาดูภาษาไทยกันว่า เจ้าของเว็บเนี่ยเจ้าของหนังสือเนี่ยเขาเล่าเป็นภาษาไทยไว้ว่ายังไงนะคะ เขาก็บอกว่านักมายากลหนุ่มคนหนึ่ง เริ่มงานอาชีพของเขาในเรือเดินสมุทรท่องเที่ยวลำหนึ่งโอ้โหแปลเป็นเรือเดินสมุทรท่องเที่ยวเลยมันก็คือเรือสำราญนั่นเองนะคะโดยมีเจ้านกแก้วปากโป้งตัวหนึ่งคอยเป็นผู้ช่วยเขาใช้คำว่านกแก้วปากโป้งนี่โบชอบ บ่อยครั้งที่เจ้านกแก้วตัวนี้ได้ทำให้เจ้านายของมันหน้าแตกด้วยการโวยวายบอกผู้ชมก่อนว่าเขาซ่อนไพ่ไว้หนึ่งใบในแขนเสื้อหรือเขาซ่อนนกเขาตัวหนึ่งไว้ในกระเป๋าคือบอกไปก่อนล่วงหน้าใช่คือตอนที่โวตจะเล่าของโวตเองอ่ะโวตนึกไม่ออกภาษาไทยพูดว่าอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่พูดภาษาไทยไม่ชัดหรือดัดจริตนะแต่เวลาเล่าเนี่ย มันเกิดจากว่า คำภาษาไทยอ่ะมันไม่ผุดขึ้นมานึกไม่ออกไงแล้วก็เรียบเรียงคำได้ไม่ค่อยจะสละสลวยสวยเก๋เท่าไหร่นะมาอ่านภาษาไทยอย่างนี้ก็ทำให้เพิ่ม ภาษาไทยสัมผัสสำนวนเข้ามานะ วันหนึ่ง เรือเกิดล่มจมดิ่งลงสู่ใต้ทะเล นักมายากลและเจ้านกแก้ว กระโดดขึ้นเรือยางลำหนึ่ง ทั้งสองลอยเท้งเต้ง <laughs> เขาใช้คำว่าเท้งเต้งนะว่าดกต่องแต่งลอยต่องแต่งอยู่กลางทะเล เป็นเวลา2วันที่ทั้งคู่ได้แต่นั่ง มาลันตะแก มาลันตะแก โอ้โห มาลันตะแกแปลว่าอะไรวะ ก็คือนั่งลอยไปลอยมาเงียบเหงานะ และแล้วเจ้านกแก้วก็เอ่ยขึ้นว่า โอเค ฉันยอมแพ้แล้ว ไหนบอกมาสิว่าเอาเรือไปซ่อนไว้ที่ไหน อ๋อ <laughs> เขาแปลแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เขาแปลว่าเอาเรือไปซ่อนไว้ที่ไหน แล้วโบทแปลว่าเธอทำอะไรกับเรือ เดี๋ยวขอดูภาษาอังกฤษนี้นะคะ ภาษาอังกฤษเขาบอกว่า what did you do with the ship เขาบอกเธอทำอะไรกับเรือ อันนี้คือถ้าเราแปลจากคำในภาษาอังกฤษก็แปลไว้งั้น แต่คนนี้เขาบอกเอาเรือไปซ่อนไว้ที่ไหน เขาพูดแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ มันก็ฟังดูสละสลวยดีนะคะ อ่ะ เขาก็มีคำมา เขามีคำมาฝึกออกเสียงกันอยู่ประมาณกี่คำเนี่ย 8 คำนะคะ คำแรก magician magician นะ คือนักมายากลนะคะ cruise cruise นะ ก็คือเรือสำราญนั่นเอง card card ก็คือไพ่นะคะ หรือใบ หรือบัตร บัตร credit card บัตร ATM card ID card นี่พวกนี้นะคะ แล้วมันจะมี cart ที่แปลว่ารถเข็นอันนั้นลงท้ายด้วย t นะคะ cart อันนี้ card เดอะนะ มีเดอะกับเธอนะ คำนี้โบทสอนนักเรียนโบทไปแล้วนะ เขาก็พูด ไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ <laughs> เขาพยายามฝึกอยู่นะ card เดอะ cart เธอนะ ต่อมา sleeve sleeve แขนเสื้อนะคะ มันลงท้ายด้วย ve มันต้องมีเสียงฟู่ฟู่ด้วยนะทุกคน sleeve นะคะ dove อันนี้ไม่ใช่ dove นะ dove dove นกเขา pocket pocket กระเป๋าเสื้อหรือกางเกงที่เราล้วงเข้าไปนะคะ give up give up ก็คือยอมแพ้ a couple of days a couple of days นะคะ ก็คือ2วัน และข้างล่าง เขาก็มีการแนะนำการออกเสียงอะไรก็ว่าไปนะคะ แล้วก็มีเกร็ดความรู้ โป๊ไม่อ่านเกร็ดคำเกร็ดความรู้ให้ฟังนะคะ ถ้าคุณสนใจคุณก็เข้าไปดูในเว็บของเขาแล้วกันนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องราวที่ ดูได้ฟรีไม่ต้องเสียเงินนะ จบ อย่าลืมนะคะทุกๆคนเหมือนเดิมกับทุกครั้งเลยตั้งแต่โป๊อ่านเรื่องตลกนะ เราฝึกแล้วเราท้อ เราเหนื่อย เราถอย เราถอยไปเลยนะคะ ถอยพักแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งของแต่ละคนก็แล้วแต่นะ คุณพักนานพักเร็วอะ่ะ คือถ้าคุณพักนานความต่อเนื่องในการฝึกก็อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่หรือเปล่าก็แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าคุณพักแป๊บหนึ่งอย่าเหนื่อยนานแล้วก็กลับมาฝึกกันต่อเนื่องไปนะคะ เราจะได้มีการต่อเนื่องในการฝึกนะคะ ที่สำคัญห้ามเลิกโดยเด็ดขาดนี่โบทห้ามเลยนะ แต่ว่าโบทจะห้ามใครได้บ้างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อย่าเลิกนะคะ อย่าเลิก แล้วเราจะคุยกับฝรั่งรู้เรื่องนะคะ ไปละ บ๊ายบาย Have a good day. Bye.